รับซื้อเหรียญห้าสิบสตางค์ปีกาญจนาภิเษกนะครับ ราคาหลักหมื่นบาทเป็นแบบไหนเดี๋ยวคลิปนี้มารับชมข้อมูลกันนะครับ รับซื้อจริงติดต่อได้นะครับ ก็สวัสดีทักทาย เอฟ ซี นะครับ ทางช่อง YouTube Saranrom Coin Channel แล้วก็ทางเพจ Saranrom Coin Fc เพจดูก่อนใช้ขายได้จริงด้วยนะครับ ก็คลิปนี้นะครับทำเป็นคลิปสั้นๆนะครับ ผมจะมาแนะนำเหรียญแบบที่มีราคาแพงนะครับ แน่นอนนะครับ เหรียญที่มีราคาแพงหลักพันหลักหมื่น จะต้องเป็นเหรียญที่มีความหายาก ไม่ใช่แบบปกติทั่วไปอย่างแน่นอนนะครับ เหรียญปกติทั่วไปหลักหมื่น ก็มีนะครับที่มีในระบบหมุนเวียนนะครับ ก็คือถ้าเกิดว่าเป็นเหรียญห้าสิบสตางค์อ่ะก็จะเป็นห้าสิบสตางค์ปีสามสิบนะครับ ราคาขึ้นอยู่กับสภาพนะครับ ถ้าเกิดว่าไม่ผ่านการใช้งานห้าสิบสตางค์ปีสามสิบก็เล่นกันหลักหมื่นแน่นอนนะครับ แต่ว่าคลิปนี้จะมาพูดถึงเหรียญรุ่นนี้นะครับ เหรียญห้าสิบสตางค์ปีกาญจนาภิเษกนะครับ นี่นะครับ ไม่ใช่พระเศียรตรง ไม่ใช่พระเศียรขวาง <laughs> อ่าไม่ใช่นะครับ คลิปนี้นะครับ ผมอยากให้ดูเหรียญกาญจนาภิเษกก่อนนะครับ นี่นะครับห้าสิบสตางค์ปีกาญจนาภิเษกซึ่งปกติก็เป็นพระเศียรตรงอยู่แล้วนะครับ แต่ว่า นี่นะครับ ด้านก้อยเป็นตราสัญลักษณ์แบบนี้นะครับห้าสิบปีกาญจนาภิเษกนะครับ แล้วก็ด้านหน้าจะเป็นในหลวงรัชกาลที่เก้าที่เป็นลักษณะของพระเศียรตรงแบบนี้นะครับ แต่ว่ามีเหรียญรุ่นหนึ่งนะครับ ที่มีพบเจอแล้วก็มีให้เห็นในกลุ่มนักสะสมนะครับ ก็คือเป็นเหรียญในลักษณะแบบนี้นะครับ ด้านก้อย เป็นรุ่นกาญจนาภิเษก แล้วก็ด้านหัวเป็นรุ่นของเหรียญหมุนเวียนปกตินะครับ แยกให้ออกก่อนนะครับ อันนี้เป็นเหรียญหมุนเวียนปกตินะครับ ถ้าเกิดว่าเป็นเหรียญกาญจนาภิเษกเนี่ย ด้านหัวจะเป็นแบบนี้นะครับ เดี๋ยวถ้าใครนึกภาพไม่ออกนะครับ หรือคิดว่าผมมโนไปเองนะครับ เดี๋ยวมารับชมคลิปคลิปนี้ต่อเลยนะครับ เหรียญห้าสิบสตางค์เหรียญนี้นะครับ เป็นเหรียญแบบที่ผมพยายามอธิบายให้เพื่อนๆได้เข้าใจในช่วงต้นคลิปนะครับ คราวนี้เป็นเหรียญจริงๆนะครับ เป็นเหรียญที่มีการนำมาโชว์ มีการ นำมาให้ข้อมูลความรู้กันนะครับ ในกลุ่มของนักสะสมนะครับ เหรียญจริงๆนะครับ ด้านหัว ด้านหัวนะครับ นี่นะครับ เป็นเหรียญ หมุนเวียนนะครับ ชนิดหมุนเวียนนะครับ แต่ว่าด้านก้อยเป็นเหรียญของรุ่นปีกาญจนาภิเษกนะครับ ครองราชย์ ครบ ห้าสิบ ปีกาญจนาภิเษกนะครับ นี่นะครับ ก็นำข้อมูลมาให้ชมกันนะครับ คือเหรียญส่วนใหญ่ที่ผมมาทำคลิปรับซื้อทำคลิปให้ข้อมูลนะครับ จะอ้างอิงข้อมูลนะครับ จากแหล่งที่มีข้อมูลจริงๆถูกต้องนะครับ ไม่ได้มโนคิดสูตรเหรียญขึ้นมาเองว่าเหรียญอันนี้หัวแบบนี้ก้อยแบบนี้ จะต้อง มีผลิตไม่ใช่นะครับผมจะพยายามทำคลิปอ้างอิงจากข้อมูลความจริงนะครับอันไหนที่ไม่แน่ใจว่ามีผมก็ยังไม่ได้ทำคลิปรับซื้อนะครับอันนี้ก็คือเป็นการยืนยันอีกคลิปหนึ่งนะครับไม่ได้มันไม่ได้มโนไปเองนะครับไม่ได้เวอร์นะครับแต่ว่า เหรียญในลักษณะแบบนี้หายากนะครับหายากมากๆนะครับไม่งั้นคงไม่มีใครมาประกาศรับซื้อในราคาหลักหมื่นบาทนะครับก็รับชมเป็นข้อมูลแล้วกันนะครับส่วนใครที่มีเหรียญแบบต่างๆนะครับไม่จำเป็นจะต้องเป็นแบบในคลิปนี้นะครับแบบต่างๆที่ผมรับซื้อนะครับก็สามารถติดต่อได้นะครับ ส่งรูปเหรียญมาทางข้อความเพจก็ได้นะครับถ้าเป็น เอฟ ซี ที่ติดตามทางเพจก็ส่งรูปทางข้อความเพจหรือว่า เอฟ ซี ทางช่อง YouTube ก็สามารถติดต่อได้ทาง ไลน์ นะครับตามที่ผมขึ้น ไลน์ ไอ ดี ไว้ให้นะครับ อ่าโอเคนะครับประมาณนี้นะครับคลิปนี้สั้นๆนะครับก็นำข้อมูลสาระความรู้เรื่องเหรียญมาฝากนะครับเจอกันคลิปต่อไปนะครับสวัสดีครับ